รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะท่านผู้ชมคะวันเวลานั้นผ่านไปอย่างรวดเร็วทีเดียวค่ะเรื่องราวของธรรมะก็ได้สอนให้เราได้รับทราบค่ะว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการอยู่กับปัจจุบันและธรรมะดีๆเรื่องราวดีๆแบบนี้ส่องธรรมนำเสนอเช่นวันนี้ค่ะจะมีอะไรที่น่าสนใจติดตามตั้งแต่ช่วงแรกนะคะ
ช่วงนี้รายการก็ยังมีอีกหนึ่งข่าวสารที่อยากจะมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมได้ทราบกันนะครับ เป็นข่าวสารจากทางวัดบรมนิวาสราชวรวิหาร ที่แขวงรองเมืองเขตปทุมวัน กรุงเทพมหานครของเรานี่เอง เพื่อเป็นการระลึกนึกถึงพระเกียรติคุณ พระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรือง และก็ทรงเป็นผู้สถาปนาวัดบรมนิวาสราชวรวิหารแห่งนี้ขึ้นที่ผ่านมาทางวัดจึงได้มีโครงการบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะต่างๆมาอย่างต่อเนื่องเรื่อยมานะครับ ปัจจุบันโครงการบูรณปฏิสังขรณ์นี้ถือได้ว่ามีความคืบหน้าและก็เสร็จสมบูรณ์ไปมากแล้วนะครับทำให้ในวันที่ 18-19 ธันวาคมที่จะถึงนี้ ทางวัดจะได้มีการจัดงานพิธีสมโภชครบ 180 ปี แห่งการสถาปนาวัดบรมนิวาสราชวรวิหารขึ้นนะครับ รายการก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านถ้ามีเวลาก็หาโอกาสที่จะเดินทางมาร่วมงานร่วมพิธีกันได้เช่นกันนะครับ
วัดบรมนิวาสเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านทรงสร้างและถือเป็นวัดแรก ที่ว่าเป็นวัดแรกเพราะว่าทรงสร้างขนาดทรงผนวดพระอุโบสถพระเจดีย์ก็เป็นแบบศิลปะที่รัชกาลที่ 4 ทรงนิยม วัดบรมนิวาสเป็นพระอารามหลวงที่อยู่นอกกำแพงเมือง ในปัจจุบัน ครบรอบ 180 ปีวัดบรมซึ่งวัดจะได้ดำเนินการจัดงานสมโภชซึ่งในงานสมโภชพระอารามครั้งนี้ก็เป็นที่น่าปิติยินดีที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาได้ทรงโปรดรับเสด็จมาในงานนี้ด้วย นั่นก็คือเสด็จทรง ยกช่อฟ้ายกฉัตรวัดบรมในวันที่ 19 ธันวาคมเวลา 17.00 น.แล้วก็ขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนที่มีจิตศรัทธามาร่วมรับเสด็จกับวัดบรมนิวาสแล้วก็จะได้ชมกิจกรรมต่างๆของวัดเช่นอาคารนิทรรศการซึ่งภายในจะประกอบด้วยวิดิทัศน์ซึ่งเป็นประวัติวัดบรม แล้วก็พระอัจฉริยภาพด้านดาราศาสตร์ของรัชกาลที่ 4 ซึ่งมีให้ชมที่พระอุโบสถวัดบรมนิวาสเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เขียนด้วยขัวอินโข่งจิตรกรเอกสมัยรัชกาลที่ 4 เสนาสนะต่างๆนอกจากเขตพุทธวาสมีพระอุโบสถพระเจดีย์วิหารข้างพระอุโบสถ ทั้งหลายที่ได้รับการบูรณะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นที่น่าปิติยินดีก็คือการได้ฟื้นภูมิทัศน์หน้าวัด ก็ทำให้ภูมิทัศน์ด้านหน้าวัดสวยงามขึ้นจากเดิมแล้วก็น่าอนุโมทนากับท่านผู้คิดก็คือท่านอาวุธเงินชูกินที่ท่านวางแผนไว้ตั้งแต่มาเห็นครั้งแรกว่าวัดบรมนิวาสสมควรทำภูมิทัศน์ ทางน้ำ หน้าวัดกลับมาให้มันสวยงามเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นการยุบกำแพงลงมาให้มันโปร่งจากกำแพงทึบตัดขาด จากภายนอกถ้าเรือผ่านมาก็จะไม่เห็นท่านอาวุธท่านก็วางแผนไปตามนั้นฉะนั้นคณะกรรมการที่ดำเนินการต่อก็ใช้นโยบายของท่านอาวุธแล้วก็ทำมันจนสำเร็จ กำหนดการงานสมโภช180 ปีวัดบรมนิวาสก็มีอยู่2วันคือวันที่ 18 จะเป็นทักษิณาสดับปกรณ์ถวายสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 พระองค์ผู้สถาปนาวัดบรมนิวาสแล้วก็วันที่ 19 ก็จะเป็นพิธีหลวงรับเสด็จสมเด็จพระเทพในเวลา 17:00 น.ตั้งแต่วันที่ 20 ก็จะเป็นการปฏิบัติธรรม ทุกวันเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีธรรมเทศนาตอน1 ทุ่มโดยครูบาอาจารย์สายกรรมฐานอย่างหลวงปู่คำวอหลวงพ่อสนเป็นต้นก็ขอเชิญชวนญาติโยม มาณโอกาสนี้ขอเจริญพร
ท่านผู้ชมท่านใดนะคะ อยากจะให้เรานำเสนอวัดใดก็ตามค่ะ รวมไปจนถึงอยากจะให้เรานำเสนอเรื่องของธรรมะที่น่าสนใจ หัวข้อใดก็ได้นะคะท่านผู้ชมส่งคำแนะนำมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ค่ะ วันนี้เวลาสำหรับรายการหมดลงแล้ว รัตมณีกังวานไกล พร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ